เข้าใจแล้วนี่คือสคริปต์ใหม่ที่รวม DriveSphere กับ DriveSphere เป็น intro ด้วย และมีการขอไลค์ แชร์ Subscribe รวมกันแบบไม่มีหัวข้อไม่มีเว้นวรรคพิเศษตามที่คุณขอ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ DriveSphere ช่องรีวิวรถที่ครบครันที่สุดจาก DriveSphere วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ 2025 BYD Sealion 5 รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่หลายคนจับตามองด้วยดีไซน์สุดล้ำ สมรรถนะเร้าใจ และเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำกว่าที่เคยมีมาถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ BYD Sealion 5 มาพร้อมเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมดูสปอร์ตและทันสมัยตั้งแต่ไฟหน้าแบบ LED รูปทรงเฉพาะตัวกระจังหน้าทรงปิดล้อมเส้นสายไหลลื่นไปจนถึงบั้นท้ายที่มีไฟท้าย LED แบบเชื่อมต่อกันเสริมภาพลักษณ์แห่งอนาคตขนาดตัวถังยาว 4,770 มิลลิเมตร กว้าง 1,890 มิลลิเมตร สูง 1,670 มิลลิเมตร พร้อมฐานล้อ 2,765 มิลลิเมตร ส่งผลให้ห้องโดยสารภายในกว้างขวางนั่งสบายทุกตำแหน่งไม่อึดอัดแม้ในระยะทางไกล สีตัวถังมีให้เลือกหลายเฉดสีทั้งสีขาวมุกสีดำสนิทสีเทาเมทัลลิกสีฟ้าเข้มหรือแม้กระทั่งสีพิเศษที่เพิ่มความโดดเด่นทุกเฉดสีถูกออกแบบมาเพื่อเสริมเส้นสายตัวรถให้เฉียบคมยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ BYD Sealion 5 เน้นความหรูหราและล้ำสมัยใช้วัสดุคุณภาพสูงทั้ง soft touch และหนังแท้เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศ และระบบทำความร้อนหน้าจอ Infotainment ขนาด 15.6 นิ้วหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนรองรับ D-Link เวอร์ชันล่าสุดเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้อย่างสมบูรณ์แบบ หน้าจอมาตรวัดดิจิทัล ขนาด 10.25 นิ้วคมชัดแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนระบบสั่งงานด้วยเสียงรองรับภาษาไทยสามารถสั่งเปิดแอร์ปรับเพลงหรือเปิดระบบนำทางได้ด้วยเสียงพูดง่ายๆ เครื่องเสียงระดับพรีเมียมจาก Dynaudio กระจายเสียงรอบทิศทางพร้อมระบบไฟสร้างบรรยากาศ ambient light ที่เลือกเปลี่ยนสีได้หลายโหมดเพิ่มความสุนทรีในทุกการเดินทาง ในเรื่องสมรรถนะ BYD Sealion 5 มีทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าและขับ 4 ล้อรุ่นมอเตอร์เดี่ยวให้กำลังประมาณ 230 แรงม้าแรงบิด 320 นิวตันเมตร ขณะที่รุ่นมอเตอร์คู่ขับ 4 ล้อให้กำลังสูงถึง 530 แรงม้าและแรงบิด 670 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง 3.8 วินาทีเรียกได้ว่าตอบสนองการขับขี่ได้อย่างเร้าใจ แบตเตอรี่ LFP Blade แบตเตอรี่ความจุ 82.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางขับขี่ไกลสุดถึง 570 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน CLTC รองรับการชาร์จเร็ว DC สูงสุด 150 กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก 30%ถึง 80%ได้ในเวลาประมาณ 26 นาที ช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และหลังแบบ Multi-Link พร้อมระบบ Adaptive Suspension ที่ปรับตามโหมดการขับขี่ไม่ว่าจะเป็น Eco Normal หรือ Sport ให้การควบคุมที่แม่นยำและนุ่มนวลในทุกสภาพถนน ระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติเลเวล 2 บวกครบครันทั้ง Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Traffic Jam Assist และระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในทุกการเดินทาง ด้านความปลอดภัย Sealion 5 มาพร้อมระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าเซ็นเซอร์ตรวจจับจุดอับสายตากล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมภาพเสมือน 3D ที่หมุนดูได้อิสระทำให้การจอดหรือขับขี่ในที่แคบง่ายยิ่งขึ้น เบาะหลังนั่งสบายมีช่องแอร์และพอร์ตชาร์จ USB Type C ทั้งสองข้างระบบรองรับคาร์ซีท ISOFIX เพิ่มความสะดวกสำหรับครอบครัวพร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันกว่า 8 จุดช่วยปกป้องผู้โดยสารอย่างรอบด้าน ระบบ V2L หรือ Vehicle to Load ของ BYD Sealion 5 ยังสามารถจ่ายไฟให้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้ไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าวเครื่องชงกาแฟ หรือแม้กระทั่งตั้งแคมป์กลางแจ้งยกระดับไลฟ์สไตล์การเดินทางให้เหนือชั้น ราคาจำหน่ายในไทยเริ่มต้นประมาณ 1.29 ล้านบาทไปจนถึงรุ่นท็อปราว 1.59 ล้านบาทถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้ การรับประกันตัวรถ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร และแบตเตอรี่ 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ใช้ในระยะยาว สำหรับการทดลองขับต้องบอกเลยว่าความประทับใจเกิดขึ้นตั้งแต่พวงมาลัยที่มีน้ำหนักดีตอบสนองคมกริบการเร่งความเร็วที่มาอย่างรวดเร็วการเก็บเสียงที่ยอดเยี่ยมบวกกับระบบช่วงล่างที่ซับแรงสะเทือนจากพื้นถนนได้อย่างดีเยี่ยมทำให้ทุกการขับขี่เต็มไปด้วยความราบรื่นและความมั่นใจ การเข้าโค้งในความเร็วสูงทำได้อย่างมั่นคงไม่มีอาการโคลงระบบเบรกให้แรงต้านที่กำลังดีตอบสนองนุ่มนวลไม่กระชากทำให้การขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกลเป็นเรื่องที่สนุกและสบาย โหมดการขับขี่ที่เลือกได้ทำให้ผู้ขับสามารถปรับบุคลิกของรถให้เหมาะกับสถานการณ์ได้ทันทีอีก